สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะ นำร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระ จังหวัดชลบุรี มายกเป็นกรณีตัวอย่างในเชิงฮวงจุ้ย ซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า Muguet de Café and Art Space ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ที่ถือว่าเป็นจุดเช็คอินหรือแลนด์มาร์คของตำบลบางพระเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาที่ตำบลบางพระก็จะต้องมาแวะชิมกาแฟทานขนมหรือว่าถ่ายรูปที่ร้านนี้นะครับ ที่ผมมองว่าร้านนี้ค่อนข้างน่าสนใจในเชิงฮวงจุ้ยก็เพราะว่า ร้านนี้มีการวางทำเลหรือวางพิกัดร้าน ตรงตามข้อห้ามต่างๆในเชิงฮวงจุ้ยตามข้อมูลที่ท่านอาจจะได้เคยศึกษามานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเป็นข้อๆไปนะครับว่ามีลักษณะการตั้งร้านที่ผิดจากหลักฮวงจุ้ยที่ท่านอาจจะเคยศึกษามา อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นผมจะบอกก่อนนะครับว่าที่ร้าน Muguet de Café and Art Space ร้านนี้ผมไม่ได้มาจัดฮวงจุ้ยให้นะครับ แต่เป็นร้านที่ผมได้แวะมาทานกาแฟเท่านั้นนะครับแต่ผมรู้สึกว่าร้านนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจ ผมถึงได้ทำการวิเคราะห์และตรวจสอบในสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็จะได้นำมาให้หลายๆท่านได้ศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับ ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์ ชัยภูมิของร้านนี้ด้วยโปรแกรม Google Earth นะครับ ซึ่งจากรูปท่านก็จะเห็นได้ว่า ร้านคาเฟ่ร้านนี้ได้ตั้งอยู่บนที่ดินที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมชายธงนะครับ ซึ่งเป็นข้อห้ามอันดับแรกเลยในศาสตร์ฮวงจุ้ยว่าที่ดินลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมชายธง ถ้าหากสร้างบ้านหรือทำธุรกิจจะส่งผลที่ไม่ดีต่อผู้ที่อยู่อาศัยหรือทำธุรกิจในที่ดินในลักษณะนี้นะครับ อันดับที่สองที่ผมจะให้ดูก็คือทำเลร้านนี้ตั้งอยู่บนโค้งเชือดเฉือนพอดีนะครับ เวลารถวิ่งมาก็จะเลี้ยวโค้งไปทางขวา เป็นลักษณะเชือดเฉือนเข้าสู่ตัวอาคารของร้านคาเฟ่ร้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อห้ามอีกข้อหนึ่งในศาสตร์ฮวงจุ้ยครับ ดังนั้นสำหรับท่านที่มีความวิตกกังวลกับที่ดินรูปทรงสามเหลี่ยม หรือว่าทำเลร้านที่อยู่บนโค้งเชือดเฉือน ทีนี้ท่านก็มาดูนะครับว่าทำไมชัยภูมิร้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ดินลักษณะนี้ แต่ทำไมถึงส่งผลดีสำหรับในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่จะให้ความสำคัญกับแหล่งที่มาของพลังงาน และองศาการไหลเข้าของพลังงานเข้าสู่ตัวอาคาร ถ้าหากอาคารหลังนั้นเป็นฮวงจุ้ยระบบปิดก็คืออาคารที่ติดแอร์นะครับ โดยผมได้ใช้เครื่องมือวัดองศาการไหลเข้าของพลังงานของตัวอาคารนี้ได้ หนึ่งร้อย สามสิบสามจุดศูนย์เก้า องศา ซึ่งถ้านำองศานี้ไปคำนวณแล้ว พลังงานที่ไหลเข้าสู่อาคารหลังนี้เป็นพลังงานที่ดีมากนะครับ ในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ หลังจากวัดองศาแล้ว แหล่งที่มาของพลังงานของร้านคาเฟ่ร้านนี้ก็คือ เวลารถวิ่งและเลี้ยวโค้งไปทางขวา ก็จะมีพลังงานส่วนหนึ่งเหวี่ยงเข้าสู่บริเวณด้านหน้าร้าน หรือด้านหน้าตัวอาคารนะครับโดยด้านหน้าตัวอาคารได้มีการจัดสวนอย่างสวยงามไว้ จึงทำให้พลังงานที่เหวี่ยงตัวเข้ามาสู่บริเวณหน้าร้าน ได้มาสะสมพลังงานอยู่บริเวณสวนที่อยู่ด้านหน้าตัวอาคารนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ท่านกลัวว่าที่ดินรูปทรงสามเหลี่ยม และตั้งอยู่บนโค้งเชือดเฉือน จะไม่สามารถทำธุรกิจให้ดีได้ สำหรับข้อห้ามในสองข้อนี้ เมื่อท่านวิเคราะห์ด้วยหลักความเป็นจริงแล้ว ก็จะทำให้ท่านทราบได้ว่าสิ่งที่เป็นข้อห้ามไม่ได้เป็นความจริงนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าในข้อห้ามต่างๆในเรื่องรูปทรงของที่ดิน ซึ่งเป็นแค่เส้นแบ่งเขตบนโฉนดเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญคือตัวอาคารที่ปลูกสร้างบนเปลือกผิวโลกได้องศาที่มีพลังงานที่ดี ก็จะส่งผลดีต่อธุรกิจที่อยู่ในอาคารหลังนั้นๆนะครับ อันดับต่อไปที่ผมจะให้ท่านดูก็คือตำแหน่งน้ำเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นตำแหน่งค่อนข้างสำคัญนะครับ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่าเวลายืนหันเข้าหน้าร้าน จะมีน้ำตกขนาดใหญ่อยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งก็จะไปขัดกับข้อมูลที่มีศาสตร์บางศาสตร์หรือซินแสบางท่านชอบพูดอยู่เสมอว่าถ้าหันหน้าเข้าร้าน ขวาต้องเป็นธาตุไฟและซ้ายต้องเป็นธาตุน้ำเท่านั้น โดยจะต้องตั้งตำแหน่งน้ำไว้ที่ด้านซ้ายของตัวอาคารเสมอ สำหรับในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะเป็นศาสตร์ที่ใช้การคำนวณพลังงานในทุกๆองศาที่มีค่าที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ใช่ศาสตร์ที่ใช้ในการท่องจำใดๆ เพราะว่าถ้าหากท่านท่องจำว่าหน้าอาคารต้องมีน้ำ เช่นหน้าน้ำหลังเขา หรือว่าขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำ ท่านก็จะเห็นได้ว่ามีหลายๆธุรกิจหรือสถานที่ต่างๆ ที่ได้ตั้งตำแหน่งน้ำตามหลักท่องจำ และไม่ได้ส่งผลที่ดีไปทุกๆที่นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าองศาของตัวอาคารมีความแตกต่างกันไป ตำแหน่งที่ต้องการธาตุน้ำจึงแปรเปลี่ยนไปในแต่ละองศาของตัวอาคารนะครับ และตำแหน่งต่อไปที่ผมจะให้ท่านสังเกตดูนะครับ ประตูเข้าร้านของร้านคาเฟ่แห่งนี้ที่ได้ออกแบบเป็นประตูไม้อย่างสวยงามนี่นะครับ ซึ่งร้านคาเฟ่แห่งนี้ก็ได้หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แต่สิ่งที่มาขัดกับหลักฮวงจุ้ยที่มีศาสตร์บางศาสตร์ได้นำเสนอข้อมูลมานะครับว่าประตูไม้สามารถใช้ได้ในทิศเหนือกับทิศตะวันออกเท่านั้น แต่ร้านนี้หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แต่ทำไมถึงขายดี ดังนั้นการใช้ประตูไม้ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องหันไปที่ทิศเหนือและทิศตะวันออกเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่มีบ้านหรือว่าธุรกิจที่ทำด้วยประตูไม้ ถ้าหากเจอข้อมูลนี้ท่านก็ไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลแล้วนะครับ อันดับต่อไปที่ค่อนข้างสำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะให้ท่านดูก็คือตำแหน่งเก็บเงินนะครับ โดยร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่ ก็จะมีเมนูหลักคือกาแฟแล้วก็ขนมและอาหารต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่งเก็บเงินนะครับ ในตำแหน่งเก็บเงินท่านก็อาจจะเคยได้ยินข้อมูลบางอย่างนะครับ ที่บอกว่าเครื่องชงกาแฟเป็นธาตุไฟห้ามอยู่ใกล้กับจุดเก็บเงิน เพราะว่าเครื่องกาแฟมีความร้อนก็อาจจะไปเผาผลาญเงินทำให้เก็บเงินไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากท่านได้สังเกตดูความเจริญของร้านร้านนี้ ดังนั้นข้อห้ามที่บอกว่าเครื่องชงกาแฟห้ามอยู่ใกล้กับจุดเก็บเงิน ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ ขอให้ตั้งในตำแหน่งที่ทำงานสะดวก และคนที่ทำหน้าที่เก็บเงินที่สำคัญก็คือต้องหันหน้าไปรับกระแสพลังงาน หรืออาจจะอยู่ใกล้ๆกับประตูทางเข้า ซึ่งเวลาเปิดประตูเข้ามาในร้านพลังงานหรือลมต่างๆ ก็จะไหลมาปะทะกับบริเวณที่เก็บเงิน อันนี้ถึงจะส่งผลที่ดีนะครับ และส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้ร้าน Muguet de Café and Art Space แห่งนี้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง ก็เพราะว่าร้านนี้ได้มีการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในอย่างสวยงามนะครับ และสิ่งที่ผมเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับว่าในการทำธุรกิจโดยเฉพาะร้านอาหาร จะมีสิ่งที่ดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมร้านของท่าน ก็จะมีทั้งหลักการตลาด สื่อโซเชียล การวางแผนโฆษณา และพลังงานฮวงจุ้ยที่จะดึงดูดให้ลูกค้าขาจรเข้ามาภายในร้านของท่านนะครับ และการที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้าขาจร ให้กลายเป็นลูกค้าขาประจำก็จะมีปัจจัยทั้งหมดอยู่ สี่ อย่างนะครับ คือรสชาติของอาหาร การบริการที่ดี บรรยากาศที่น่าประทับใจ และราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ สำหรับร้าน Muguet de Café and Art Space มีครบในทุกๆข้อที่ผมได้กล่าวมานะครับ จึงทำให้ร้านคาเฟ่แห่งนี้ เป็นร้านที่เหมาะแก่การมานั่งพักผ่อน ชื่นชมบรรยากาศดีๆ และรับพลังงานดีๆกลับไปนะครับ